โบสถ์กลีบบัวนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับผมสวยนะครับโบสถ์กลีบบัว นี่ครับผมทางเข้านะครับ โบสถ์กลีบบัว นี่ครับ เข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะครับ พาไปดูข้างใน พระประธานในโบสถ์ สวยนะครับ สวยนะครับผม อุโบสถวัดม่วง ขอบคุณนะครับที่รับชมวัดม่วง